พี่บูสวัสดีครับ พาไปเที่ยวด้วยครับพี่ สนุกแน่นอน ยอดรักนักซิ่ง
สมมติว่าพี่เน่งบอกว่าไปเลยแล้วพี่บูไปเลยป่ะ
ไปเลยดิโธ่ผมตามบอสผมโธ่ บอสพักหน่อยใช่ไหมครับบอส พักหน่อยหนึ่งใช่ไหมครับ
ให้บุหรี่ตัวหนึ่ง
อ่าบอสบอสบอกให้บุหรี่มวนหนึ่งสลับกันจุดนะอย่าเพิ่งจุดพร้อมกันค่อยๆจุดทีละคน
ถ้าเจ็ดสิบเนี่ยเขามี ยอดรักนักซิ่งนะแต่เซียบอสเนี่ยคือเป็นยอดรักนักซ้อน เป็นนักซ้อนอันดับหนึ่งของ เจ็ดสิบ Lover นะฮะ ซ้อนทุกทริปนะฮะและจบทุกทริปด้วยคนนี้สุดยอดมากครับ
สวัสดีครับ นี่ได้ข่าวว่าเพื่อนจากกรุงเทพจะมาเที่ยวหาเขาเขาขับอะไรมาขี่อะไรมา ที เจ็ดครับผม ยามาฮ่า ที เจ็ด เนี่ยเสียชอบไหมครับ ชอบมากตอนนี้เตรียม option ไว้แล้วนะครับเอ่อก็จะขี่แล้วให้หนึ่งซ้อนว่าดอยแถวนี้ผมขี่มาหมดละเราเป็นเจ้าถิ่นเราเจ้าถิ่น โค้งสมมติโค้งนี่เสียเป็นหูติดพื้นเลยเหรอจำได้ทุกโค้งเลยเหรอจำได้ทุกโค้งหลับตายังเข้าได้เลย เราจะขี่ไหวเหรอ ที เจ็ดมันแรงนะมาดูแผลสิ แผลนี้ มีเข้านี่ไม่เข้า
โคตรแสบเลยเสียเดี๋ยวไปเจอแกที่นู่นหาแน่นอนนะตัวนี้
Holiday Boy ครับ
ตอนนี้เป็นพี่บอส Holiday Boy ไปแล้วนะฮะ
ครับผม ไม่ค่อยทำอะไรครับหยุดทั้งวัน
ก็ นี่คือหยุดต้อนรับทีมงานน้องๆ
หยุดต้อนรับทีมงานน้องครับ
ไปที่ไหนก่อนพี่วันนี้
วันนี้ไปดอยก่อนครับผมละลายพฤติกรรม
ชื่อชื่อดอยอะไรครับ
อ่าอินทนนท์ครับ
อ่ะ
หลังอินทนนท์หลังอินทนนท์
เมื่อเช้าบอกผมไม่ใช่นี่นะ
หลังอินทนนท์
ไปเป็นหลังดอยอินทนนท์เป็นการละลายพฤติกรรมก่อน
ละลายพฤติกรรมก่อนแต่ผมยังไม่บอกตอนนี้นะเออว่าเราจะไปดอยไหน
แล้วไปยังไงพี่ไปยังไง
อ๋อสอนไปครับผมนักซ้อนมืออาชีพสอนพี่เหน่ง
ยอดรักนักซ้อน
ผมนักซ้อนมืออาชีพ
โปรแกรมนี้ก็คือเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์เอาข้างหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาแต่ว่าเตรียมไว้หมดแล้ว
ทางดำครับเชื่อผมทางดำหมด <laughs> ขอให้คุณมานะครับ
ทัวร์ห้าพันเที่ยวยันเช้าอะไรอย่างนี้มีตลอด
มีตลอดห้าพันเที่ยวยันเช้าอย่าไปพูดอย่างนี้ครับ
ตอนแรกก็ตั้งใจเอาไปเชือดแหละครับ
อ๋อพอดีทีมงานอะไรรอไว้หมดแล้วเนาะ
รอไว้หมดแล้วครับเส้นทางเดี๋ยวเคลียร์ไว้ให้หมด
สนุกแน่นอนนะครับ
สนุกแน่นอน
สายเอนดูโรฮะเห็นหุ่นอย่างนี้อย่าไปเจอในป่านะฮะ
โอ้โห
นะ
กิ้งโชว์เลยครับ
มาถึงจะเจอพี่บอสก็โอ้โห แค่คำพูดคำจาคือละมุนแล้ว อยู่กรุงเทพไม่มีนะครับ
ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าคือกลุ่มแบบไหนอะไรยังไงพอเห็นน้องได้จริงผมพี่ๆเขาเท่มาก ชอบมากครับ มีความสุขเลยมาที่นี่อบอุ่นมากเหมือนมาบ้าน เหมือนกลับบ้าน ตื่นเต้นอยู่เนี่ยเขาจะพาไปทำอะไรเนี่ยไม่บอกด้วยติดซุ่ม
ตอนที่เรารวมกันแล้วขี่นะมึงจะให้พูดแบบขิงปะล่ะ พวกมึงไม่รู้หรอกกูพามึงไปทางไหนยังไงเพื่อนมึงก็หลง มึงต้องไปกับกูเท่านั้น
เหยื่อกูทั้งนั้น
<laughs>
โอ้จ้า
นี่ถ่ายหมดแล้วเนี่ยดูเลยที่เอา
เฮ้ยมึงอย่าไปลงนะเดี๋ยวตำรวจจับ แต่แล้วก็เพิ่งแม่งโดนปรับไป พี่บูครับ
พี่บูครับ
เลี้ยงมาครับ
เรา background เป็นวัดด้วยไอ้เหี้ย
ขอข้าวแดง
<laughs>